เล็บประกอบด้วยโปรตีนชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเคอราติน ซึ่งเป็นเคอราตินชนิดแข็ง โดยทั่วไปเล็บของเราจะยาวขึ้นสัปดาห์ละหนึ่งมิลลิเมตร เล็บที่มีสุขภาพดีคือเล็บที่มีสีชมพูจางๆจากผิวของเนื้อข้างในใต้เล็บ ผิวเล็บเรียบ ผิวหนังของเล็บมีความแข็งแรงและเล็บมีความหนาไม่มากและก็ไม่น้อยจนเกินไป ถ้าเล็บมีความแตกต่างนอกเหนือไปจากที่กล่าวมาแล้ว เป็นเล็บที่ไม่ปกติ อาจเป็นสัญญาณเตือนความผิดปกติของร่างกาย สำหรับสาวๆหลายๆท่านยังมีความเชื่ออีกว่าการทาสีเล็บยังเป็นการช่วยเสริมดวงชะตาประจำวันเกิดอีกด้วย อย่างเช่นคนที่เกิดวันจันทร์มักจะทาสีเล็บในโทนสีที่สดใสจะงดทาสีเล็บเป็นโทนสีดำมืด สีที่มีผลและเสริมความเป็นสิริมงคล ได้แก่สีฟ้าและก็สีครีม ซึ่งถือว่าเป็นสีแห่งโชคลาภและความสำเร็จ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร มีความเชื่อว่าสีที่เสริมดวงได้แก่สีดำ สีส้ม และสีเทา สำหรับสาวๆที่เกิดวันพุธก็จะแบ่งเป็นพุธกลางคืนและพุธกลางวัน คนที่เกิดวันพุธกลางคืน สีที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภเงินทอง ได้แก่สีเนื้อ สีเหลือง และสีขาว สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน จะเป็นสีโทนเหลือง สีเนื้อ และสีขาว และสีที่ช่วยเสริมดวงชะตาสำหรับคนเกิดวันพฤหัส ได้แก่สีแดง สีเหลือง สีเนื้อ และสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นั้น สีที่เสริมความเป็นสิริมงคล โชคลาภเงินทอง ได้แก่สีชมพูและสีเขียว พอกล่าวกันมายืดยาวขนาดนี้ก็คงจะต้องกล่าวถึงคนที่เกิดวันเสาร์และวันอาทิตย์ด้วยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ สีที่เสริมความเป็นมงคลก็ได้แก่สีฟ้า สีฟ้าน้ำทะเลหรือสีน้ำเงิน สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นสีเขียว สีม่วง ซึ่งโทนสีนี้ จะเป็นสีที่ช่วยเสริมในเรื่องของความสำเร็จ ความร่ำรวยและก็โชคลาภ สำหรับศาสตร์ในการทำนายฝัน ถ้าฝันว่าตนเองตัดเล็บ ถ้าตัดเล็บมือ ทายว่าจะหมดเคราะห์หรือหายจากโรคภัย ไข้เจ็บ จะมีความสุข แต่ถ้าฝันว่าตัดเล็บเท้า ทายว่าจะมีการโยกย้ายที่อยู่หรือที่ทำงาน หรือจะมีการเดินทางไปในที่ไกลๆ แต่จะไม่มีอันตรายแต่อย่างใด แต่ถ้าในความฝัน ฝันว่าทาเล็บมือเล็บเท้าตนเอง ซึ่งมักจะเป็นความฝันของสตรีหรือผู้หญิง ผู้ฝันจะได้รับข่าวดี ถ้าเป็นหญิงโสดจะมีผู้ใหญ่ส่งคนมาทาบทามสู่ขอ แต่ถ้าเป็นหญิงตั้งครรภ์ก็จะได้บุตรที่แสนสวย แต่ถ้าในความฝันฝันว่าเล็บหลุดแล้วเลือดออก ทำนายว่าจะได้รับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือหากกำลังเผชิญกับความทุกข์ยาก หรือเคราะห์ร้าย เคราะห์นั้นก็จะหมดไป ถ้าฝันว่าเล็บหลุดออกจากนิ้วเท้า ทายว่าท่านกำลังจะได้รับโชคลาภ จะได้รับการช่วยเหลือจากคนไกลตัว ทั้งนี้แม้ว่าจะมีโชค แต่ก็อาจจะมีเรื่องให้กังวลใจอยู่บ้าง ถ้าฝันว่าเล็บของตนเองยาว ทายว่าคุณจะได้ลาภในเรื่องของการเงิน หรือลาภจากการทำงานแบบไม่คาดคิด แต่ถ้าฝันว่าเล็บฉีก ทำนายว่าคุณอาจจะต้องเสียทรัพย์ หรือเสียสิ่งของมีค่าแบบไม่ทันตั้งตัว ควรใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง และไม่ควรเสี่ยงโชค